ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ออกหมายป่าครับ บรรยากาศ ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ติดตามดูนะครับว่า วันนี้จะมาไหมครับ ออกหมายใหม่ฮะ มีเสียงนกร้องอยู่ ไกลๆครับหลายตัวอยู่ครับ เรียบร้อยครับ ครับหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ นกขอดครับ จะออกล่าต่อครับ ได้ยินเสียงนกเขาร้องอยู่ทางนู้นครับ ครับ มีใครรู้บ้างครับว่านกชนิดนี้มันคือนกอะไรครับ แถวบ้านผมหายากครับ ถ้าเจอก็จะเจออยู่เป็นคู่ครับ อันนี้ไม่ยิงนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันหายากนะ แล้วก็ดูลายมันสวยด้วยครับ นานเจอทีครับ ใครรู้ว่านกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ขนขาด ครับ เข้าไปในป่าแล้ว ยิงไม่ค่อยโดนครับ ก็เดี๋ยว ออกไปเลาะหายิงตามทุ่งนาครับ เผื่อจะหมานบ้างข้างในนี่ไม่ค่อยโดนเลยครับ อาจจะโดนหางครับเห็นขนหลุดครับ บินไปเกาะต้นข้างๆครับเดี๋ยวตามไปยิงครับ โดนครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ ครับนัดแรกน่าจะโดนหางครับ ได้ตามมาซ้ำมาดีว่ามันบินไปไม่ไกลอะ ครับ โอเคครับ โอ้ โดนครับ นกเขาใหญ่ครับ ยิงนกเขาแมว ระยะห้าสิบเมตรเหมือนกันฮะแต่ไม่โดน ที่ยิงนกเขาก็โดนนะต้นเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเก็บกันครับ ครับนี่ครับ เสียดายนกเขาแมวครับ มีโอกาสยิงทั้งสองนัดไม่โดน ครับวันนี้ออกมาไม่ค่อยหมานครับ ยิงก็ไม่โดนนะยิงโดนก็ ไม่อยู่ครับ ได้ไปสามแต้มครับวันนี้ นกเขา ใหญ่ตัวหนึ่งนกกระเหว่าแล้วก็นก ขอดตัวหนึ่งครับ แล้วก็จะกลับแล้วครับ ลมมันเริ่มเหลือน้อยแล้วยิงไม่ค่อยดีอะ ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ